สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพายทองเพชรนะคะ วันนี้พี่สีดอเงินมาแล้วค่ะ กับพี่บุญชูค่ะ มีอะไรมาฝากน้องทองเพชรค่ะ ตอนนี้ค่ะดูเลยค่ะ พ่อหอยได้อะไรมาคะวันนี้ ดูค่ะ เจ้าบัวหิมะก็มาด้วยค่ะ มาแล้วเจ้าบัวหิมะมาแล้ว โอ้ได้ต้นไผ่มาค่ะ มาฝากน้องทองเพชรค่ะ มาแล้วมาแล้วพี่บุญชูกับพี่สีดอเงินมาแล้วค่ะ พี่สีดอเงินมาแล้ว ได้อาหารมาฝากน้องทองเพชรด้วยค่ะ อ้าวดูค่ะ น้องทองเพชรดีใจมากเลยค่ะ มีอาหารมาฝากด้วยวันนี้ เล่าไปเลยเล่าไปกินขนมเลยลูก โอ้อาหารมาส่งถึงที่เลย มาฝากน้องทองเพชรถึงที่เลยค่ะ วันนี้ค่ะ กับพี่บุญชูเอาของมาฝากด้วยค่ะ อุ้ย กินคือดีแท้น้องทองเพชร ดูกินอุ้ยกินอย่างดีเลยค่ะ น้องทองเพชรค่ะ
เป็นไงบ้างลูกเอออยู่คนเดียว
ร้องเต็มที่เลยค่ะ
ร้องเต็มที่
ใช่แล้วค่ะ
ก็ไม่บอก
อยากไปด้วยก็ไม่บอกเลย ใช่ไหมน้องทองเพชร อยากไปด้วยอยากไปด้วย
โอ้โหได้ของฝากด้วยครับ
ได้ของฝากกินอู้กินเต็มปากเลย ใช่ไหมน้องทองเพชร ใช่ไหมครับ บอไปผูกนู่นเลยนะเจ้า บอเอาไปผูกอยู่นู่นเลยอยู่ฝนไม่ตกพายุมันไม่เข้า นี่เอาไปผูกอยู่ตรงนี้นี่กองรักนี่ เอาโซ่ไปน้ำบะ บอค่ะนี่นะมาผูกกองรักใหญ่นะ ดูค่ะน้องทองเพชรค่ะอุ้ยกินอย่างอร่อยเลยค่ะกินอย่างอร่อยเลย ของชอบเลยค่ะของชอบเลย น้องทองเพชรบอกว่าของชอบของชอบผมชอบแบบนี้แหละครับ วันหลังเอามาฝากผมอีกนะครับเดี๋ยวผมไม่ไปหรอกครับ อุ้ย ทำไมกินคำใหญ่จังเลยน้องทองเพชร อย่างอร่อยใช่ไหม ฮะ คุณกินอย่างอร่อยใช่ไหม ดูค่ะ มาถึง แม่บุญชูมาถึงบ้านเลยค่ะ อาบน้ำเลยค่ะ อากาศร้อนมากค่ะ บุญชูอาบน้ำต้องอาบน้ำ ดูพายสีดอเงินก็ กินสับปะรดค่ะ กินหญ้าด้วยค่ะ ดูค่ะ บุญชูไม่มาค่ะ จะไปหาพ่อสีดอเงินค่ะ คุณพ่อเรียกให้มา ไม่ยอมมาเลย โอ้มาแล้วค่ะ มาแล้วเดินมาแล้วค่ะ โอ้มาดูทองเพชรค่ะ กินคำใหญ่มากเลยค่ะ กินอย่างอร่อยเลยตอนนี้ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหมครับ โอ้ไม่สนใจใครเลยค่ะ กินอย่างเดียวเลยค่ะ พี่สีดอเงินกับพี่บุญชูเอามาฝากผมต้องกินเต็มที่เลยค่ะ โอ้อร่อยไหม วันนี้สงสัยอร่อย ยืนกินอย่างเดียวเลย หนูไม่สนใจใครเลยนะ เอาไปแจกพี่บุญชูด้วย โอ้คือกินคำใหญ่แท้เนาะทองเพชรโอ้กวยใส่กวยใส่เลยตัวนี้ สีดอเงินผูกยังไม่เสร็จค่ะตอนนี้ครับสีดอเงิน คุณพ่อผูกยังไม่เสร็จเลย พี่ลูกบุญชูผูกเสร็จแล้วโอ้ดูค่ะพี่บุญชูค่ะโอ้ตัวดำปึ๊ดเลยค่ะโอ้ดำอย่างสวยเลยค่ะ ดูน้องทองเพชรน้องทองเพชรก็กินอย่างเดียวเลยค่ะไม่สนใจใครเลยกินอย่างเดียว อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก ผมไม่ได้กินมานานแล้วครับ ผมไม่ได้กินมานานแล้ว วันนี้ผมจะกินให้อิ่มเลยครับ วันนี้ พี่ๆเอามาฝากผมผมก็ต้องกินให้อิ่มเลยประมาณ2 ทุ่มเนาะเดี๋ยวสิอันนี้เอง ดูค่ะพี่บุญชูเดินโยกไปมาค่ะ เดินอ้อมหลักก่อน ผมขอกินอีกแล้วผมหิวอีกแล้วครับผมหิวอีกแล้ว ให้ผมกินหน่อยครับให้ผมกินหน่อยครับผมหิวแล้วครับ ดูค่ะสองพ่อลูกทำอะไรกันค่ะ สองพ่อลูกทำอะไรสองพ่อลูกทำอะไร ทองเพชรอร่อยไหมลูก คือหลับตามวยๆไปนั่นลูก ก็จะแสบเนาะ แสบบ่ลูกแสบบ่ อร่อยไหมครับดูค่ะพี่บุญชูกินหันหลังใส่น้องทองเพชรค่ะ กินอย่างอร่อยเหมือนกันค่ะ พี่บุญชูกับ พ่อสีดอเงินค่ะ ดูค่ะพ่อของบุญชูดึงไม้ไปให้ สีดอเงินได้กินค่ะ น้องต้าผูกเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ค่ะกับพ่ออ๋อยค่ะ จะเอาหญ้าลงจากรถค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาหญ้าให้แม่ทับทิมได้กินค่ะ น้องต้าเลิกจากโรงเรียนค่ะไปทำความสะอาด ให้แม่ทับทิมค่ะทำความสะอาดให้ค่ะอาบน้ำอาบให้กินหญ้ากินอะไรแบบนี้นะคะ โอ้ กินคำใหญ่มากเลยนะหนูกินคำใหญ่มากเลย อู้ดูสีดอเงินกินอู้กินเต็มที่เลยค่ะดึงอย่างเดียวเลยค่ะพี่สีดอเงินค่ะ กินอย่างอร่อยเลยค่ะ กินเครือค่ะอู้เครือ อร่อยมากค่ะสีดอเงินชอบแบบนี้แหละค่ะ ชอบมากเลย อุ้ยคนไหนตด สงสัยพี่บุญชูค่ะตดค่ะ ตดอย่างดังเลย น้องทองเพชรก็กินอย่างเดียวเลยค่ะน้องทองเพชรค่ะ กินแบบไม่สนใจใครเลยค่ะ โอ้บัวหิมะทำอะไรบัวหิมะ หนูทำอะไรนะ บัวหิมะบัวหิมะ มาเร็วๆหน่อยมากินกล้วยเร็วๆบัวหิมะ พ่อไว้แบกหญ้าไปให้สีดองเงินแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ แบกหญ้าไปแล้วดูค่ะสีดองเงินกินค่ะอู้ กินคำ ใหญ่มากเลยค่ะพี่สีดองเงินค่ะ อ๋อพ่อบอยเอาไปให้พายลันตากินค่ะตอนนี้ค่ะพายลันตายังไม่ได้กินหญ้าค่ะช่วงเย็นค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องพายทองเพชรด้วยนะคะสวัสดีค่ะ